อีกหนึ่งหนุ่มฮอตในเวลานี้อย่าง ทิมพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้เวลาเปิดเรื่องราวหัวใจโสดไหม แล้วสเปคสาวเป็นแบบไหน กระแสความนิยมมาแรงแซงทางโค้งสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล แถมยังมีแฟนคลับคอยลุ้นและติดตามแบบพุ่งทะยานขึ้นเรื่อยๆจนมีด้อมแฟนคลับส้มรักพ่อ เรียกว่าฮอตไม่ต่างจากศิลปินดาราในวงการบันเทิงเลยทีเดียว แถมยังแซวกันหนัก หากสาวคนไหนตกหลุมรักในรอยยิ้มของทิมพิธาอยากเป็นเจ้าสาวมโนก็เตรียมรับบัตรคิวยาวเป็นหางว่าว ล้วงหัวใจทิมพิธาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสุดฮอตล่าสุดหนุ่มทิมพิธาได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการถ้าหนูรับพี่จะรักปะของสามสาวก้อยนัตตี้ดรีมเริ่มต้นเทปนี้ สาวๆบอกว่าได้ขึ้นรถคันนี้ต้องโสดงานนี้หนุ่มทิมตอบแบบขำๆว่า ไม่ขึ้นก็โสดโสดมานานแล้วด้วยไม่ต้องห่วง เมื่อเจอคำถามที่ว่าผู้หญิงจีบก่อนได้ไหมพร้อมบอกสเปคสาวที่ชอบเจ้าตัวตอบว่าได้สิ ทุกเพศเท่าเทียมกันความรักก็คือความรักช่วงนี้ต้องไปขออนุญาตลูกให้ได้ก่อนเราถามเขายังไม่ยอม พ่อต้องอยู่กับพี่พิมพ์คนเดียวเท่านั้นโสดมานานมากจนลืมสเปคตัวเองไปแล้วขอให้รับเวลาการทำงานของเราได้และรับลูกเราได้ ของอย่างนี้ต้องให้เข้ามาเองไม่ใช่ว่าจะตามหาความรักให้ความรักเข้ามาหาเรา พื้นฐานเราเป็นคนโรแมนติกพอสมควรรู้สึกว่าชอบอะไรก็อยากจะทำอย่างนั้นกับคนที่เป็นคนรักของเรา ความรักมันเป็นกิริยาไม่ใช่คำนามต้องแสดงออก ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองยังต้องการความรักหรือโสดได้ทั้งชีวิต ทิมพิธาตอบว่าตอนนี้ก็มีความสุขดีนะอยู่แบบเหงาแบบสิงโตนำโชค แต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายแบบที่เราคิดจากที่มีคู่ชีวิตอยู่ด้วยกันมาตลอดมีครอบครัวมาตลอด ถามว่าเหงาไหมชีวิตคนมันปรับไปได้เรื่อยๆเหมือนกันการโยนบอลขึ้นหลายๆลูกพร้อมกันต้องคิดก่อนว่า อะไรที่ปล่อยให้ตกแล้วไม่แตกงานกับลูกเราทิ้งไม่ได้เหลือแค่สองอย่างแล้วชีวิตเบาขึ้นแต่เราก็ไม่ได้ปิด ความรักต้องให้ธรรมชาติจัดสรรให้มาหาเราถึงเวลาจะมาก็มาแต่ช่วงนี้ไม่รู้จะมายังไงเพราะหาเสียง กลับบ้านก็เลี้ยงลูกสิ่งที่เซอร์ไพรส์อีกเรื่องคือการที่หนุ่มทิมพิธาเผยว่าเคยแคสหนังมาก่อน เรื่องเดียวกับคุณต่ายเรื่องปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่นที่มีหลายคนเล่น